สวัสดีครับมาพบกับคู่ที่หนึ่งนะครับผม ไปครับ ขึ้นมาตรงนี้ ไปนี่ เราก็เดินซีอุยเหมือนเดิมเอา ข้างจอนะครับ <laughs> ขออภัยข้างจอ ขออภัยข้างจอ ขออภัย เอาละครับถ้าแบบนี้ผมจะรับด้วย30 25นะครับ ตามสูตรที่ซ้อมมา แล้วก็ขึ้นเป็นรูป ออกเหมือนเพชรหน่อย <laughs> ก็จะขึ้นเป็น ทรงนี้นะครับที่ผมบอกว่ามันเหมือนเพชรนะครับ เป็นพุ่ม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 นะ เอาละเขาบุกลงมา เราต่อทิ้งไว้ ขึ้นมานี่เราก็ ไปนี่ <coughs> มานี่ บุกไปเลยเรากิน ให้เขา ให้ท้ายเขายกขึ้นมานะครับเพื่อให้เขาเสียจังหวะ เราจะได้ไปบี้เข้าฮอต สูตรนี้ไม่มีอะไรมากครับก็คือ ขจัดตัวท้ายให้ออก ให้เขาไม่เหลือฐานนะครับ พูดง่ายว่าถ้าเป็นยุทธวิธีก็คือทำลายฐานนะครับ <laughs> ทำลายฐานคู่ต่อสู้ คู่ต่อสู้มีกองหน้าแต่กองหลังหายนะครับ ก็เสียศูนย์เหมือนกันนะครับ ยุทธวิธีเสียศูนย์เสียศูนย์ เอาละเราเข้ากินไม่ได้แน่ๆเราเข้าตรงนี้ได้ เราเข้ากินไม่ได้แน่ๆ ขึ้นมานี่ เราก็มาจับท้ายเตรียมแหย่สอง เตรียมแหย่สองเลยครับ คู่แข่งยอมไปเพราะว่าหนีไม่ออกครับเขาหนีไม่ออก <coughs> คราวนี้เรา ขึ้นแบบเดิมตัดข้างนะครับถ้าเขาขึ้นมาโดยไม่มีอะไรมากก็ ผมก็จะตัดข้างตามที่ซ้อมนะครับ เว้นแต่เขาจะเล่นโจรเล่นอะไรก็ถึงจะเปลี่ยนหมากนะครับ ถ้าไม่มีอะไรนี่ก็ไม่เปลี่ยน นะครับขึ้นไป เอาละขึ้นมา ทรงนี้ ขึ้นไปนี่ โอ้ย <laughs> เมื่อไหร่มันจะเข้าสู่ได้ผมสักที ขึ้นนี่ ไปนี่ ต่อขึ้นมา ต่อขึ้นมาทรงนี้ขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป เอาละครับ ต่อไป สอดท้ายไปเลย มานี่ อาจจะมาเข้ากิน ก็เป็นได้หนี ไป เขาวิ่งสวนลงมาเลย มานี่ ไปเข้าฮอตครับไม่รู้จะทันไหมผมว่าน่าจะไม่ทันนะเกมนี้ นั่นแหละครับเขาล็อกหมากไว้แล้ว งั้นเราก็ไปทรงนี้10กับ15เดินไม่ได้นั่นเลย โดน2แล้วเรา2ไปทางไหนดี2ไปทางไหนเอ่ย เอาแล้วครับเขาเลือกกินมาทางนี้นะครับเพื่อที่จะ ไม่ให้เราเข้าฮอตเราก็ลงฮอตทางนี้ เข้าฮอต มานี่ ขึ้นไปครับ มานี่ไม่ได้เดี๋ยวจะโดนต่อ3นะ3 2 27นะครับอย่าไปเผลอเด็ดขาด เราต้องนี่หนีก่อนแผนการเขา ไม่ธรรมดานะเนี่ย <laughs> ถ้าไปนี่เสร็จเลยนะครับ เดิน3 2 27นี่ต่อ3เลย เอาละครับไปทางโน้น ลงมานี่ โอ้ยอะไรอีกเนาะ เมื่อกี้ยังเงียบๆอยู่เลยก่อนบันทึกวิดีโอ <laughs> มาแล้วทีนี้ มานี่ไล่กิน เบี่ยงไปทางนี้เพื่อฆ่าฮอต เขาน่าจะลากฮอตหนีมาหมายเลข20ว่าแล้ว เราก็ลงฮอตตัวที่2มานี่เราก็ เข้านี่ เข้าไหนดีพี่ เข้าไหนดีเอ่ย มานี่ โยนฮอตมาทางนี้ก่อน ฮอตหนีมานี่ โอ้โหได้แล้วครับเห็นแล้วปรับเข้าให้ เห็นแล้วเห็นแล้ว ป้าบเข้าให้ดักทางพอดี1 2 มาครับคู่ที่สอง คู่ที่สองเราก็ซีอุยเหมือนเดิม เพราะว่าหมากประจำตัวเราคือหมากซีอุยเอ้า เดี๋ยวผมต้องยกซะแล้วครับข้างจอนะผมเดินเผลอเดินอย่างนี้ทุกทีนะครับ มันจะเหมือน <laughs> เป็นการแคปหน้าจออยู่เลย ผมต้องเดินผมต้องยกซะแล้วผมชอบรูดนะครับชอบสไลด์ มันก็เลย ทำให้โทรศัพท์เข้าใจผิดว่าเราจะแคปหน้าจอนะครับ ไปโดนมุมจอพูดง่ายๆ มานี่ก็ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ผมชอบขึ้นไปส่งนี้นะครับ เตรียมยิง2 18 15ขึ้นนี่ ขึ้นนี่ก็ไปนี่ ซีอุยซีอุย เอาละเขาขึ้นมานี่ ไปนี่ครับ เขาขึ้นคล้ายๆกับสี่พระยา สี่พระยา แทรกกินไปเลยดีกว่า เหมือนจะเป็นจุดอ่อนอยู่ตัวนี้ปิดไหม ปิดนะครับ ขังเราเลย ขังเราไปนี่ เราก็ปิดเช่นกัน มานี่ ขึ้นนี่ ขึ้นนี่ขึ้นนี่ มาแล้ว ดันเป็นสามเหลี่ยม เอาละครับล็อกหมากไว้แล้ว2ตัว ฝั่งขวามือเดินไม่ได้แน่ ฝั่งซ้ายมือถ้าต่อ6มา10ก็จะโดน18 15จังหวะที่2นั่นเลยครับ ต่อมาแล้วเขาก็จำเป็นต้องเดินตัวนี้เนาะเพราะไม่มีตัวเดินนะครับเนี่ยนะครับก็โดน18 15แต่ว่าเขาก็คิดว่าเขาได้กินตัวนี้ เอาละทีนี้เขาน่าจะโดนเยอะนะครับ ผมเห็นอะไรลำไรลำไรละ เนี่ยนะครับ4ต่อเลยแหละ เนี่ยครับ เรียบร้อยเลย1 2 3 4ซีอุยซัด4ต่อครับ ขอบคุณคู่แข่งมากๆครับ ไม่ปล่อยเวลาหมดไม่ ให้เสียเวลาด้วยสุดยอด มานี่ครับไป ขึ้นมา ขึ้นมา ไป มานี่ตัดข้างเหมือนเดิมครับ หมากที่เราซ้อมเราต้องเล่นหมากที่เราซ้อม ขึ้นไป เอาละเขายกแปลกๆไว้เฮ้ย ยกแปลกๆไป <laughs> ยก30 25ไม่ค่อยเห็นนะครับแต้มนี้ หนี ต่อไว้ไหมต้องต่อสิไม่งั้นเราเข้าฮอตต้อง25 22ไม่งั้นผมหลุดเข้าฮอตเลย นั่นแหละครับต้องต่อไว้ มานี่ ทีนี้เราจะทิ้งร่มทีนี้ ป้าบเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง2ไป6แล้วเราก็เดิน3ไป8เราก็กิน12กินไปตกหมายเลข26น่าจะได้เปรียบเหลือ3ต่อ4ไป ไป ไป นั่นแหละครับ งามไส้เลยทีนี้ <coughs> เข้าฮอตตานี้ มานี่ กักขังฉันเถิด ขังไว้ก่อน ไม่ให้ไปไกล มานี่ ขังไว้ก่อนไม่ให้ไปไกล เอาละทีนี้เราเข้ากินน่าจะได้ ไม่ได้ อ๋อถ้าจับกินนี่เขาจะเดิน27 23แล้วเขาก็ต่อไว้โอ้ชิบหายเลย <laughs> ชิบหายเลยทีนี้มันต้องมาทางนี้ครับ มาทางหมายเลข21ไม่ได้นะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ชัวร์ ทีนี้เราโยกไปโยกมาดีกว่าไหม เพราะว่า หมายเลข14มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วคว่ำนะ นี่นะครับเราก็เดินไปเรื่อยๆอย่างนี้ มือก็ชอบไปโดนข้างจออยู่เรื่อย เนี่ยนะครับเราก็กิน2ไปซะ นะครับคู่แข่งก็สปิริตสุดยอดครับ ขอบคุณมากๆครับ <coughs> มาครับ เหมือนเดิม5แต้ม ต้องยกแล้ว <laughs> สไลด์ไม่ดีต้องยกต้องยก ต้องยกแล้วนะครับ สไลด์ไม่ดี เอาละถ้าอย่างนี้เราก็30 25นะครับ ตามสูตรเราก็กินไป เอาไปเดินตามได้นะครับผมไม่หวงนะครับผมไม่หวง ผมไม่หวงใดๆทั้งสิ้นอุ้ยต้องขึ้น24 19ก่อน จังหวะนี้ขอโทษนะครับต้องขึ้นตัวนี้ก่อนถึงจะถูก ต่อมา ต่อมาต่อมา ขึ้นไป มานี่ ขึ้นนี่ มานี่ ต่อขึ้นไป ไปครับ น่าจะเสมอนะแต้มนี้ ขึ้นนี่ ดูลักษณะ น่าจะเสมอ เขาต่อ15 19หรือเปล่า ไม่แน่ไม่แน่ หรือเขาจะเดิน1มา6ก่อน ไม่ต่อและไม่เดินด้วยนะครับเดาไม่ถูกเลยแทรกไป มานี่ ไปเข้าฮอต แข่งกันไปเฉยๆนี่แหละ มานี่เพราะว่ากลัวเราเข้าหมายเลข11ทีนี้เราไปนี่ ไป มานี่ เข้ากิน หนีนะครับ มานี่ จับกินมาเรื่อยๆ อ้าวปล่อยให้กินอ๋อกะว่ามาสอยตัวนี้เรา เข้าฮอตไม่ได้นะเราเดิน31 27เลยนะ ก็คิดผิดหรือเปล่าตัวนี้ ทีนี้ถ้าคุณเดิน20มา24ผมก็จะเดิน18ลง32ปิดเลยนะครับถ้ามานี่ก็โดนต่อครับ จบกันเลยแหละ จบเลย เรียบร้อยครับ แพ้หมด ฝั่งไง อย่านะ <laughs> อุตส่าห์วันนี้ไม่เจอแล้วนะปล่อยเวลาหมดเนี่ยอย่าให้เสียฤกษ์เสียยาม อย่าเด้ออีพ่อเอ๋ยเดินซะเถอะ <laughs> มันก็เหลืออยู่2ตัวนี่แหละก็ไม่รู้จะคิดทำไม โอเค เสียว ไปครับ ขึ้นมาส่ง5แต้ม แสดงว่าขึ้นหมากไม่ยกสูงเท่าไหร่เอายกแล้วนะครับ สรุปแล้วก็ยกเหมือนเดิม ก็ตัดข้างไว้ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป มานี่ เอาละปลาจะกินเหยื่อไหม ปลาจะติดเบ็ดไหม22 18ถ้า22 18ปลาติดเบ็ดนะครับ เล่นมาตั้งหลายเกมแล้วเพิ่งเดินเข้าช่องวันนี้เองโอ้โห พระเจ้าจอด ปลาติดเบื่อติดเหยื่อครับ ปลากินเบ็ดผมแล้วงานนี้ เรียบร้อยครับนี่คือสูตรเขาเลยนะครับ นี่คือสูตรเขาเลยล่อให้กิน ล่อให้เข้ากินนะครับ นี่คือสูตรเขาเลย ต้องอุดนะครับต้อง32 27อย่างเดียว เดินอย่างอื่นแพ้หมด32 27ก็แพ้นะครับแต่ว่ายาวหน่อย ปลากินเบ็ดผมแล้ว ปลากินปลาฮุบเหยื่อแล้ว ล่อมาตั้งหลายเป็นอาทิตย์แล้วนะครับเดินแต้มนี้ไม่ได้เข้าสักที เพิ่งโดน เพิ่งได้กินปลา นี่คือทีเด็ดเขาเลยแต้มนี้นะครับ ตัดข้างทรงนี้ มานี่ ขึ้นไป มานี่ ขึ้นไป ที่มาที่ไปแต้มนี้คือผมแพ้นะครับ ผมแพ้เล่นออนไลน์ คนที่เป็นสมาชิกประจำซะด้วยนะครับ แกเล่นประจำผมก็โดนแกหลอกประจำแต้มนี้นะครับ จนผมเอามาใช้นี่นะครับ <laughs> ถ้าแกได้ดูวิดีโอชุดนี้ก็ผมขอบคุณคุณมากเลยนะครับ ที่ให้ความกรุณาได้แต้มทีเด็ดมาใช้งาน ผมแพ้แกประจำเลยครับ แต้มนี้แหละผมก็หลงเข้ากินเหมือนคนนี้แหละ เหมือนคนคนนี้เลยนะครับ เผลอเข้ากินแล้วก็เขาก็เบี่ยงตัว ก็เรียบร้อยครับแพ้ไป เข้าฮอตกิน เรียบร้อยครับ แพ้เรา นั่นแหละครับดีมากครับ